เรื่องราวจากทั่วโลก ที่จะทำให้คุณเปิดมุมมองทางความคิด และเข้าใจในสิ่งที่เป็น เล่ารอบโลก โดยปิติสีแสงนาม
สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่านกลับมาพบกับผมปิติศรีแสงนามและ Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกกันในตอนใหม่แล้วนะครับวันนี้เรายังคงอยู่กับ ยุทธพิชัยสงครามนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนะครับพงศาวดารอิงประวัติศาสตร์ที่เป็นนิยายนะครับที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับแล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเข้าสู่ยุคของสามก๊กนะครับนั่นก็คือเรากำลังพูดถึงยุคของเลียดก๊ก เลียดก๊กเนี่ยนะครับเป็นพงศาวดารอิงประวัติศาสตร์เป็นนวนิยายพงศาวดารอิงประวัติศาสตร์นะครับที่เขียนในสมัยราชวงศ์หมิงนะครับแต่ว่าย้อนหลังเวลากลับไปนะครับในสมัยของราชวงศ์โจวตะวันออกนะครับซึ่งราชวงศ์โจวตะวันออกเนี่ยก็เริ่มต้นเมื่อประมาณสัก770ปีก่อนคริสตกาลนะครับมาจนถึง221ปีก่อนคริสตกาลนะครับก่อนการสถาปนาราชวงศ์ที่เราเรียกว่าราชวงศ์ฉินนะครับหรือว่าราชวงศ์ฉินซีฮ่องเต้ขึ้นมาที่รวมชาติได้จริงๆ เหตุการณ์คราวที่แล้วผมเล่าให้ฟังแล้วว่ากำเนิดเลียดก๊กเนี่ยมันเริ่มต้นเมื่อไหร่เลียดก๊กเนี่ยก็จะเกิดขึ้นเมื่อ ราชวงศ์โจวนะครับซึ่งถือว่าเป็นราชวงศ์ที่3นะครับเชียชางโจวของจีนเนี่ยนะครับปกครองประเทศนะครับโดยระบบที่เรียกว่าปาอ๋องปาอ๋องเนี่ยก็คือคล้ายๆเป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่นะครับแต่ไม่ถึงกับเป็นจักรพรรดิที่รวบรวมประเทศได้แต่เป็นกษัตริย์ที่มีอำนาจเหนือแคว้นอื่นๆเพราะฉะนั้นราชวงศ์โจวในอดีตเนี่ยแผ่นดินจีนยังไม่ได้สามารถรวมกันได้เหมือนสมัยของราชวงศ์จินนะครับที่เป็น จินซีฮ่องเต้ที่เรารู้จักกันแต่ว่าตอนนั้นจีนยังคงเป็นเผ่าต่างๆอาศัยอยู่เต็มไปหมดในพื้นที่ที่เราเรียกว่าจงหยวนนะครับจงหยวนก็คือดินแดนที่เป็นดินแดนตอนกลางของจีนนะครับที่อยู่มาทางตะวันออกของแผนที่ณปัจจุบันนะครับในพื้นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่ตอนเหนือขนาบด้วยแม่น้ำหวงเหอตอนใต้ขนาบด้วยแม่น้ำแยงซีเกียงหรือว่าแม่น้ำฉางเจียงพื้นที่ตรงนี้เรียกจงหยวนเดิมเคยมีราชวงศ์โจวนะครับที่มีปาอ๋องหรือกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ควบคุมอยู่แน่นอนราชวงศ์โจวนะครับ ฐานะกษัตริย์ของเขาเนี่ยเขาถือว่าเป็นผู้ที่สามารถที่จะติดต่อกับสวงสวรรค์ติดต่อกับโลกของบรรพบุรุษได้นะครับเรื่องนี้เราเคยเล่าให้ฟังนะครับในตอนที่เราพูดถึงเรื่องของศาสนาผีความเชื่อที่ต่อเนื่องกันนะครับตั้งแต่เมนแลนด์อาเซียนแล้วก็จีนเพราะฉะนั้นว่าหวังตี้นะครับหรือโอรสแห่งสวรรค์นะครับมันเป็นตำแหน่งที่สำคัญนะครับของจักรพรรดิจีนที่สามารถที่จะรวมชาติได้อย่างเช่นฉินซีฮ่องเต้เนี่ยก็คือคนแรกเลยที่ฉินซีหวังตี้เนี่ยนะครับคือคนแรกเลยที่สถาปนาตำแหน่งนี้ขึ้นมาแต่ก่อนหน้านี้กษัตริย์เหล่านี้ที่อยู่ในแคว้นต่างๆของชนกลุ่มต่างๆเนี่ยเขาจะเรียกตัวเองว่าอ๋อง แล้วคนที่เป็นอ๋องคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่สามารถที่จะควบคุมให้อ๋องคนต่างๆไม่ทะเลาะกันได้เนี่ยเขาเรียกว่าปาอ๋องแล้วปาอ๋องเนี่ยความสำคัญก็คือสามารถที่จะติดต่อกับสวรรค์ติดต่อกับที่ที่บรรพบุรุษหลังจากเสียชีวิตแล้วไปรวมอยู่กันได้นะครับซึ่งแน่นอนวัตถุโบราณที่เป็นประจักษ์พยานนะครับเชิงโบราณคดีของความเชื่อเหล่านี้ก็คืออย่างเช่นกระดองเต่าใช่ไหมครับมีการเขียนข้อความลงไปบนกระดองเต่าแล้วก็ทำพิธีบวงสรวงแล้วเอาไปเผาแล้วดูซิว่าไอ้รอยแตกของกระดองเต่าเนี่ยมันไปพาดตรงตัวอักษรไหนก็เท่ากับว่าเป็นการติดต่อกับบรรพบุรุษซึ่งคนทำหน้าที่นี้เนี่ยก็คือกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่เรียกว่าปาอ๋องนะครับเพราะราชวงศ์โจวนะครับที่มีความเข้มแข็งเนี่ยก็มีกษัตริย์ต่อเนื่องกันมา11คนนะครับจนถึงรัชกาลของพระเจ้าโจโยนะครับราชวงศ์ของโจโยเนี่ยเป็นช่วงเวลาซึ่งราชวงศ์โจเนี่ยอ่อนแอลงมากๆนะครับเพราะว่ามัวแต่หมกมุ่นนะครับอยู่กับผู้หญิงมัวแต่หมกมุ่นนะครับอยู่กับความบันเทิงซะจนไม่เป็นการทำงานทำการนะครับและในที่สุดก็ถูกฆ่าศึกซึ่งอย่างที่บอกมันเป็นอาณาจักรต่างๆแยกกันเป็นก๊กเป็นเหล่าเล็กๆเพราะฉะนั้นทุกคนก็อยากที่จะขึ้นมาเป็นใหญ่ดังนั้นโจโยโยเนี่ยก็ ถูกลักพาตัวไปเพราะนั้นเมื่อโจโยโยถูกลักพาตัวไปคราวนี้มันก็จะเริ่มมีอ๋องต่างๆที่เป็นรัฐต่างๆเนี่ยนะครับ แยกตัวกันเป็น2กลุ่มกลุ่มหนึ่งก็คือยังภักดีกับราชวงศ์โจวแล้วก็อยากที่จะนำเอาราชวงศ์โจวกลับมา กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับก็คือกลุ่มที่ต้องการที่จะแยกตัว เพราะฉะนั้นในที่สุดนะครับก็มีการรวมตัวของแคว้นต่างๆแล้วก็ตั้งกองทัพผสมขึ้นมานะครับแล้วก็พยายามที่จะไปช่วยฟื้นฟูราชวงศ์โจวด้วย ราชวงศ์โจวที่ถูกฟื้นฟูขึ้นมาเนี่ยนะครับก็เป็นรุ่นหลานแล้วนะครับของพระเจ้าโจโยคนที่ถูกเชิดขึ้นมาตอนนั้นชื่อว่าโจผิงหวังโจผิงหวังเนี่ยย้ายเมืองหลวงเลยนะครับจากเดิมอยู่ที่ซีอานทางตะวันตกของพื้นที่ที่เราเรียกว่าจงหยวนเนี่ยไปอยู่ทางตะวันออกของพื้นที่ที่เราเรียกว่าจงหยวนนะครับแล้วก็ย้ายเมืองหลวงไปอยู่ที่เมืองลั่วหยางนะครับหรือว่าลกเอียงซึ่งปัจจุบันนี้ก็อยู่ในมณฑลเหอหนานนะครับแล้วก็สถาปนาราชวงศ์ใหม่ซึ่งไม่ได้เข้มแข็งเท่ากับราชวงศ์เดิมนั่นก็คือเราเรียกยุคเวลานี้นะครับว่าเป็นยุคของ ราชวงศ์โจวตะวันออกนะครับเพราะฉะนั้นราชวงศ์โจวตะวันออกเนี่ยมันก็เลยกลายเป็น ห่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งนะครับห่วงเวลาที่เต็มไปด้วยเรื่องของการต่อสู้แล้วก็เลียดก๊กของเราก็เกิดขึ้นในยุคนี้นะครับยุคที่เราเรียกว่าชุนชิวชุนชิวเป็นครึ่งแรกนะครับของเลียดก๊กนะครับในขณะที่ครึ่งหลังของเลียดก๊กเนี่ยจากยุคชุนชิวก็จะเรียกว่าเป็นยุคของการจ้านขวานะครับซึ่งก็ต่อสู้กันหนักมากเพียงแต่ว่าอาณาจักรที่ต่อสู้กันเนี่ยมันเป็นอาณาจักรใหญ่ๆเพราะฉะนั้นเรื่องราวของเราก็เริ่มต้นนะครับตอนนี้พอราชวงศ์โจวตะวันออกสถาปนาขึ้นมาก็อย่างที่เราทราบนะครับราชวงศ์โจวตะวันออกก็ไม่ได้เข้มแข็งนักนะครับเพราะว่าไม่ใช่ราชวงศ์โจวเดิมที่ควบคุมคนต่างๆได้ดังนั้นก่อนที่จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของยุควสันตศาสตร์หรือว่าชุนชิวที่ลบกันเละเทะนะครับบ้านเมืองเป็นทุรยศนะครับแล้วก็การบันทึกสงครามเนี่ยบันทึกอยู่ในเลียดก๊กเราต้องมาเข้าใจก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยในแผ่นดินจีนพื้นที่ที่เราเรียกว่าจงหยวนมันประกอบไปด้วยอะไรบ้าง จงหยวนเนี่ยนะครับทางขวามือสุดเรานึกภาพจงหยวนก่อนขวามือสุดของแผ่นดินจีนเนี่ยนะครับก็คือทะเลเหลืองแล้วก็ทะเลจีนตะวันออก ทางซ้ายนะครับของจงหยวนก็คือพื้นที่ที่เราเรียกว่าเสฉวนเสฉวนอันนี้ยังอยู่นอกนะครับอย่างที่เราทราบกันนะเวลาเราเรียนเรื่องสามก๊กเนี่ยขงเบ้งบอกให้เล่าปี่ไปตั้งกองทัพอยู่ที่เสฉวนก็คือที่ที่สมัยก่อนไม่มีอะไรเลยนะครับแห้งแล้งกันดารทางตอนเหนือนะครับเหนือแม่น้ำหวงโหขึ้นไปนะครับก็เป็นทุ่งหญ้าของพวกมองโกหรือว่าราชวงศ์หยวนในขณะที่ทางตอนใต้แม่น้ำฉางเจียงลงมานะครับก็เป็นพื้นที่ที่เป็นเทือกเขาสลับซับซ้อนนะครับซึ่งก็แน่นอนเป็นเทือกของหิมาลัยที่ย้อนลงมานะครับจนถึงเมืองที่เขาเรียกว่าเป็นเมืองที่เป็นเมฆทางใต้ก็คือหยุนหนานนะครับไอ้พื้นที่ที่อยู่ตรงกลางเนี่ยนะครับที่ข้างบนเป็นพวกหยวนมองโกทุ่งหญ้านะครับทางตะวันตกนะครับเป็นที่ราบเสฉวนทางตะวันออกเป็นทะเลเหลืองทะเลจีนตะวันออกทางใต้เป็นภูเขาสลับซับซ้อนพื้นที่ตรงกลางเนี่ยมันมีแม่น้ำสำคัญอยู่2สายสายหนึ่งก็คือ หวงเหอแม่น้ำเหลืองทางเหนือ อีกสายหนึ่งก็คือ ทางใต้นะครับที่เราเรียกว่าแม่น้ำฉางเจียงหรือแม่น้ำแยงซีเจียงเพราะฉะนั้นพื้นที่ตรงนี้นะครับเมื่อราชวงศ์โจวย้ายไปตั้งเมืองหลวงทางขวานะครับของแผนที่นะครับที่เป็นตรงกลางของแผนที่เลยนะครับนั่นก็คือพื้นที่ที่เราเรียกว่าเมืองลั่วหยางเมืองซีอานเดิมนะครับที่เคยเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์โจวทั้งหมดก็เลยถูกยึดนะครับโดยแคว้นใหม่ขึ้นมาชื่อว่าแคว้นฉิน แคว้นฉินเนี่ยก็เข้ามาแล้วก็คนที่อยู่ในแคว้นฉินเนี่ยก็จะเป็นกลุ่มชนเผ่านะครับก็คือเผ่าที่เรียกว่าเผ่าหลงซึ่งเดี๋ยวตอนจบแคว้นฉินที่ภาษาอังกฤษเขียนเป็นตัว QIN เนี่ยนะครับก็คือคนที่จะชนะในยุครณรัฐนะครับหรือว่ายุคจ้านขวานะครับแล้วก็สามารถที่จะรวมชาติรวมแผ่นดินจีนได้ฉินตรงนี้นะครับเป็นที่มาที่เราเรียกประเทศนี้ว่าประเทศจีน QIN แล้วก็แน่นอนที่สุดกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ที่รวมชาติตรงนี้ได้คือฉินซีหวงตี้แต่ว่าในยุคราชวงศ์โจวตะวันออกนะครับหรือว่ายุคเริ่มต้นของยุคซุนซิววสันตศาสตร์ฤดูใบไม้ผลิฤดูใบไม้ร่วงที่บอกว่าชนเผ่าต่างๆอาณาจักรต่างๆมันรบกันนะครับทะยานขึ้นมาแล้วก็ร่วงโรยลงไปเหมือนฤดูใบไม้ผลิกับฤดูใบไม้ร่วงเนี่ยราชวงศ์ฉินของเราเริ่มต้นตั้ง อาณาจักรของเขาทางด้านตะวันตกของที่ราบจงหยวนตรงนี้ ในขณะเดียวกันถัดจากแคว้นฉินนะครับเลาะไปตามแม่น้ำหวงเหอนะครับทางตอนเหนือของที่ราบจงหยวนตรงนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นที่ตั้งของราชวงศ์ของกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งนะครับเรียกว่าแคว้นจิ้นนะครับอาจจากฉินขวามือของฉินก็จะเป็นจิ้นนะครับจิ้นเนี่ยปัจจุบันอยู่ในมณฑลที่ชื่อว่ามณฑลซ่านชี จิ้นเองเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็เป็นพื้นที่ขนาดใหญ่ในยุคแรกนะครับของชุนชิว ถัดจากจิ้นนะครับก็จะไปถึงพื้นที่ที่เรียกว่าแคว้นฉีนะครับฉีเนี่ยปัจจุบันนี้ก็คือพื้นที่ที่เป็นพวกเมืองนะครับที่อยู่ในชายฝั่งของทะเลป๋อไห่นะครับทะเลเหลืองนะครับอาจจะอยู่ทางขวามือละนะครับเพราะฉะนั้นทางตอนบนนะครับก็จะเป็นแคว้นฉินอยู่ทางตะวันตกจิ้นอยู่ตรงกลางนะครับแล้วก็ฉีอยู่ขวามือสุดใต้ฉีเนี่ยนะครับก็จะเป็นแคว้นของแคว้นหลู่หลู่เนี่ยปัจจุบันก็คือมณฑลชานตง มณฑลชานตงอยู่ทางหลู่นะครับหลายๆคนอาจจะเคยกินเบียร์นะเบียร์ชิงเต่ามาจากตรงนี้นะครับแคว้นหลู่ ทางตอนเหนือล่ะนะครับพื้นที่ที่เป็นปากแม่น้ำของแม่น้ำเหลืองนะครับก็คือไหลลงมา ที่ทะเลป๋อไห่เนี่ยที่ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของเมืองเป่ยจิงหรือว่าปักกิ่งนะครับแล้วก็ เมืองเทียนจินที่เป็นเมืองท่าตอนนั้นเนี่ยพื้นที่ตรงนี้เรียกว่าแคว้นเอียนแคว้นเอียนแต่ว่าเวลาถ้าท่านไปอ่านในหนังสือภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเขียนเป็น YAN นะครับแต่ว่าออกเสียงว่าเอียน เพราะเนี่ยคือ4แคว้นใหญ่นะครับที่อยู่ทางตอนบนจากตะวันตกสุดนะครับฉินจิ้นฉีนะครับเหนือฉีกับเหนือจิ้นก็จะเป็นเอียนใต้ฉีก็จะเป็นลู่ตรงนี้ถือว่าเป็นแคว้นใหญ่5แคว้นที่อยู่ทางตอนบน ในขณะที่ตอนใต้เนี่ยเป็นที่ตั้งของแคว้นที่ชื่อว่าแคว้นฉู่ แคว้นฉู่เนี่ยคุมที่ราบบริเวณที่ปัจจุบันคือมณฑลหูเป่ยนะครับมณฑลหูเป่ยเนี่ยก็จะมีเมืองสำคัญก็คือเมืองอู่ฮั่นนะครับซึ่งเป็นเมืองหลวงของแคว้นฉู่นะครับแล้วก็ตั้งอยู่บนที่ราบตั้งอยู่ริมแม่น้ำฉางเจียงหรือว่าแยงซีเกียงซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็นยุทธศาสตร์สำคัญนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพอ ไปถึงเรื่องของสามก๊กเนี่ยไอ้พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เกิดยุทธภูมิผาแดงนะครับ หรือว่าศึกที่เล่าปี่กับซุนกวนจะต้องมารวมพลังกันเพื่อจะต้านการลุกเข้ามาของกองทัพเรือที่ใหญ่ที่สุดของโจโฉนะครับที่ล่องมาตามแม่น้ำฉางเจียงแคว้นตรงนี้ในยุคที่เราเรียกว่าชุนชิวเนี่ยเรียกว่าแคว้นฉู่ ถัดจากแคว้นฉู่นะครับออกไปทางปากแม่น้ำของแม่น้ำฉางเจียงหรือว่าแยงซีเกียงนะครับก็จะเรียกว่าแคว้นอู่แคว้นอู่เนี่ยก็ปัจจุบันก็แน่นอนปากแม่น้ำแยงซีเจียงก็คือเมืองเซี่ยงไฮ้อย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นแล้วแหละนะครับว่าแผ่นดินจีนนะครับในสมัยชุนชิวหรือว่าราชวงศ์โจวตะวันออกเนี่ย ในบริเวณที่เป็นรอบคือถ้าเกิดเรามองภาพที่ราบจงหยวนอันเนี้ยเหมือนไข่แดงเหมือนไข่ดาว ไข่แดงอยู่ตรงกลางนะครับแล้วมีไข่ขาวล้อมรอบไอ้ไข่ขาวล้อมรอบเนี่ยถ้าเราคิดเป็นหน้าปัดนาฬิกานะครับจากตำแหน่ง9นาฬิกาเราจะเจอฉิน ขึ้นไปที่ตำแหน่ง11นาฬิกาเราจะเจอจิ้น ขึ้นไปที่ตำแหน่ง12นาฬิกาเราจะเจอเอียนมาที่ตำแหน่ง1นาฬิกาเราจะเจอฉีมาที่ตำแหน่ง2นาฬิกาเราจะเจอหลู่แล้วจากหลู่เนี่ยจาก3นาฬิกาลงมาถึง5นาฬิกานี่คือแคว้นอู่แล้วแคว้นที่ใหญ่ที่สุดก็คือฉู่นะครับเพราะว่าได้รวบรวมที่ราบในแม่น้ำแยงซีเจียงเอาไว้นะครับแคว้นฉู่เนี่ยก็ตั้งแต่5นาฬิกากลับไปถึง9นาฬิกาเลยเพราะนั้นในบริเวณไข่ขาวของไข่ดาวเนี่ยก็เป็นที่ตั้งของอาณาจักรใหญ่ๆใต้ลงไปกว่านี้ก็จะเป็นพวกเย่ละเย่นี่ก็คือคนป่าทางใต้ แล้วตรงไข่แดงล่ะนะครับตรงไข่แดงเลยเนี่ยซ้ายมือสุดก็คือที่ตั้งของราชวงศ์โจวตะวันออกนี่แหละฮะไข่แดงเล็กๆนะครับตรงนี้ก็จะมีเมืองเล็กๆนะครับอีกเต็มไปหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกเว่ยพวกโจวนะครับพวกเจิ้งนะครับพวกไคนะครับพวกเฉินแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งซึ่งเดี๋ยวจะทะยานขึ้นมาเป็นอาณาจักรใหม่เป็นราชวงศ์ใหม่นะครับก็คือซ่ง เพราะเราจะเห็นแล้วแหละว่า นาทีนี้เนี่ยพอเริ่มต้นยุคโจวตะวันออกเนี่ยมันเข้าสู่ยุคในช่วงเวลาที่เราเรียกกันว่าเป็นยุคชุนชิวนะครับหรือว่าวสันตศาสตร์อาณาจักรเหล่านี้เนี่ยก็จะมารบทัพจับศึกกันเพื่อช่วงชิงความเป็นใหญ่ ความเป็นใหญ่ตรงนี้มันเริ่มต้นเมื่อไหร่มันเริ่มต้นจากคนที่มีความมั่งคั่งที่สุดนะครับก็คืออ๋องของแคว้นฉีนะครับอย่างที่ผมบอกไปแล้วฉีปัจจุบันนะครับก็คืออยู่แถวแถวทะเลเหลืองแถวแถวทะเลป๋อไห่นะครับแคว้นฉีเนี่ยถ้าดูเป็นนาฬิกานะครับก็อยู่ที่ประมาณสัก1นาฬิกาแคว้นตรงนี้เป็นเมืองท่าอยู่ริมทะเลเพราะฉะนั้นก็เริ่มสร้างความมั่งคั่งนะครับอ๋องของแคว้นฉีชื่อว่าฉีหวนกงนะครับเป็นเจ้าแคว้นฉีเนี่ยก็เลยมอบให้ฝ่ายบุญของเขานะครับฝ่ายเสนาบดีนะครับชื่อว่าก้วนจังทำการปฏิรูปการปกครองภายในครับ
คุณกำลังฟังเล่ารอบโลกโดยปิติศรีแสงนามทาง Thai PBS Podcast
พอทำการปฏิรูปจัดระบบการปกครองโดยนักปราชญ์ราชบัณฑิตเนี่ยก็ทำให้แคว้นฉีเนี่ยสามารถที่จะบริหารจัดการภายในเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นนะครับแคว้นฉีก็เข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแล้วพอเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นก็ต้องการที่จะรุกเข้าไปในแคว้นอื่นๆล่ะและแน่นอนเมื่อต้องการที่จะรุกไปในแคว้นอื่นๆเนี่ยเขาก็มองว่าชนเผ่าซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันประกอบด้วยชนเผ่าหลักๆก็อย่างเช่นหลงหมานแล้วก็อีชนเผ่าอีเนี่ยเป็นศัตรูของแคว้นฉีเพราะฉะนั้นแคว้นฉีนะครับที่นำโดยฉีหวนกงเนี่ยปฏิรูปประเทศเสร็จก็เลยหาข้ออ้างในการที่จัดการกับชนเผ่าที่เรียกว่าชนเผ่าอีวิธีการก็คือไปขอพิทักษ์นะครับไปขอบารมีนะครับของราชวงศ์โจวในการที่จะได้คล้ายๆตราตั้งนะครับได้คล้ายๆธงชัยนะครับเพื่อที่จะได้ความชอบธรรมมาปราบพวกอีนะครับแล้วก็ตั้งกุศโลบายนะครับการทำสงครามครั้งนี้ว่าพิทักษ์โจวปราบอีเพราะฉะนั้นการพิทักษ์ราชวงศ์โจวนะครับแล้วก็ปราบปรามชนเผ่าที่อยู่ในบริเวณนอกเขตจงหยวนตรงนี้นะครับก็เลยเกิดขึ้นนะครับจากแคว้นฉีนะครับไปขออำนาจจากราชวงศ์โจวมาปราบพวกอี แคว้นอื่นๆก็เริ่มต้นบ้าง ยกตัวอย่างเช่นนะครับแคว้นเอียนที่อยู่ข้างบนนะครับแคว้นเอียนที่เมื่อกี้ผมบอกเราอยู่ประมาณ 12 นาฬิกาปัจจุบันนี่คือปักกิ่งเทียนจินเนี่ยนะครับก็ขออำนาจราชวงศ์โจวในการที่จะเข้าปราบพวกอนารยชนหลง เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มเห็นเผ่าต่างๆเริ่มต้นไปขออำนาจราชวงศ์โจวเพื่อที่จะไปปราบชนเผ่าที่เป็นศัตรูกับตัวเอง เหตุการณ์ตรงนี้เนี่ยนะครับเกิดขึ้น770 ปีก่อนคริสตศักราชนะครับหรือว่าคิดเป็นปัจจุบันก็คือย้อนหลังกลับไปนะครับประมาณสัก 2,800 ปีที่แล้ว การแย่งชิงอำนาจตรงนี้เนี่ยนะครับดำเนินต่อไปเรื่อยๆนะครับแต่ว่าพอแย่งชิงอำนาจต่อไปเรื่อยๆนะครับพอถึงสัก650 ปีก่อนคริสตกาล การรวมกลุ่มนะครับก็เริ่มเกิดขึ้นมากเป็นกลุ่มมากยิ่งขึ้นนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับแคว้นฉีที่เมื่อกี้ผมบอกละอยู่ตรงประมาณสัก1 นาฬิกา เริ่มรวมตัวกับแคว้นหลู่ ที่อยู่ประมาณ2 นาฬิกา เริ่มรวมตัวกับแคว้นซ่งนะครับที่อยู่เข้ามาทางด้านตะวันออกของไข่แดงละนะครับเริ่มรวมกับแคว้นที่อยู่ในพื้นที่ที่เป็นไข่แดงมากยิ่งขึ้นไม่ว่าจะเป็นซ่งเจิ้งเฉินนะครับเว่ยซุยแล้วก็เฉานะครับเพื่ออะไรล่ะ เพื่อที่จะกินนะครับจากดินแดนบริเวณชายฝั่งนะครับทะเลเหลืองจากแคว้นฉีที่2นาฬิกามารวมกับไข่แดงตรงกลางเพื่อไปบุกรัฐใหญ่ที่สุดที่กินพื้นที่ตั้งแต่5นาฬิกาถึง9นาฬิกาของไข่แดงที่เราเรียกว่าแคว้นฉู่ถูกต้องไหมฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยพันธมิตรของแคว้นใหญ่ก็คือฉีกับแคว้นเล็กๆไม่ว่าจะเป็นหลู่ซ่งเจิ้งเฉินเว่ยซุยเฉาก็รวมกันเพื่อที่จะปราบแคว้นฉู่เป็นการยกทัพจากแม่น้ำเหลืองนะครับหวงเหอ ลงมาจัดการกับพื้นที่ราบที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดนั่นก็คือแม่น้ำฉางเจียงหรือว่าแยงซีเกียงที่แคว้นฉู่สงครามตรงนี้เกิดขึ้นนะครับย้อนหลังกลับไปประมาณ 2,750 ปีที่แล้วนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะทวงถามว่าเฮ้ยแคว้นฉู่คุณร่ำรวยขนาดนี้ทำไมคุณไม่ส่งราชบรรณาการให้กับราชวงศ์โจวเพราะว่าทุกคนยังอาศัยบารมีราชวงศ์โจวนะแต่ราชวงศ์โจวนะปัจจุบันนี้เนี่ยเหลือเป็นแค่เศษเสี้ยวเล็กๆไม่ได้มีอำนาจอีกต่อไปแล้วนะครับเป็นแค่เหมือนกับสัญลักษณ์เฉยๆเพราะฉะนั้นฉีหวนกงเนี่ยอย่างที่ผมบอกเขาปฏิรูปจากภายในประเทศจากภายในแคว้นของเขาก่อนนะครับก็เลยเรียกประชุมบรรดาเจ้าเมืองต่างๆราชวงศ์โจวเองก็ส่งตัวแทนมาประชุมด้วยมันก็ยิ่งเป็นการเหมือนกับ ให้สัญญาณนะว่าโอเคฉัน endorse ราชวงศ์ฉีนะที่จะให้ทำ mission นี้ เพราะฉะนั้นราชวงศ์ฉีตอนนี้ก็ใหญ่ขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ครองดินแดนจงหยวนนะครับจาก2นาฬิกาลงมา3นาฬิกาลงมากินไข่แดงทั้งหมดไข่ขาวที่ใหญ่ที่สุดที่อยากจะไปคว้านครองก็คือแคว้นฉู่ทางตอนใต้เพราะฉะนั้นสงครามดำเนินต่อไป แต่เมื่อสงครามดำเนินต่อไปสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับฉีหวนกงตายครับ โอ้โหพอฉีหวนกงตายคราวนี้ปัญหาเกิดเลยเพราะว่าเมื่อฉีหวนกงที่เป็นเหมือนกับมหาบุรุษที่สามารถที่จะคุมแคว้นต่างๆได้เนื่องจากเป็นเจ้าตำรับการปฏิรูปแคว้นเนี่ยเสียชีวิตไป ฉีก็เลยเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในครับพอฉีเกิดการแย่งชิงอำนาจภายในฉีก็อ่อนแอลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับในขณะที่ฉู่เองก็ทะยานขึ้นมาอีกครั้ง การที่ฉู่ทะยานขึ้นมาอีกครั้งเนี่ยก็ทำให้ฉู่ที่อยู่ทางใต้อยากจะบุกขึ้นไปยึดไข่แดงนะครับแล้วก็ครอบครองจงหยวนซะเอง เพราะฉะนั้นเราถึงเห็นนะครับว่าการเกิดขึ้นการตายลงของราชวงศ์ของแคว้นต่างๆในช่วงนี้เนี่ยมันเหมือนฤดูใบไม้ผลิมันเหมือนฤดูใบไม้ร่วงที่เปลี่ยนแปลงรวดเร็วฉับไวภายในช่วงเวลาของ ชั่วอายุคนคนเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งแน่นอนชั่วอายุคนคนเดียวในอดีตก็ 20-30 ปีนะครับ มันก็เลยไม่ได้มีการสร้างราชวงศ์ที่ต่อเนื่องยาวนาน แต่ในห้วงเวลาที่แผ่นดินเป็นทุรยศ เกิดสงครามประชาชนทุกข์ร้อนไปหมดเนี่ย มันก็เกิดนักคิดสำคัญสำคัญสำคัญขึ้นในยุคชุนชิวด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหลาจื้อ สุยจื้อ จ้วงจื้อ ม่อจื้อ และที่สำคัญที่สุดก็คือขงจื้อก็เกิดขึ้นในห้วงเวลา ซึ่งแน่นอนเราจะมาเล่าเรื่องของพวกเขาต่อไปใน เลียดก๊กแล้วก็ Thai PBS Podcast เล่ารอบโลกในตอนต่อไปครับสำหรับวันนี้ผมปิติศรีแสงนามขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
ติดตามรับฟังรายการเล่ารอบโลกได้ทางเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thai PBS Podcast และติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้ที่สื่อสังคมออนไลน์ Thai PBS Podcast ทั้ง Facebook Instagram YouTube และ Twitter Thai PBS Podcast View the world via the voice.